เพลงใหม่ครับ เพลงนี้ชื่อเพลงอะไร เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ของ เพลงนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ฟังนะ ในกาลครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จไปพร้อมกับสมเด็จพระราชินีเพื่อทำพิธีบวงสรวงวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในคืนวันนั้น ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระบรรทม สมเด็จพระราชินีสะดุ้งตื่นขึ้นท่ามกลางค่ำคืน แล้วทอดพระเนตรเห็น สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จดำเนินเข้ามาหาพร้อมชุดกษัตริย์ออกศึกเต็มยศ แล้วตรัสกับสมเด็จพระราชินีว่า ยังไม่ได้ไปเกิดที่ไหนเลย มาในครั้งนี้ ด้วยเหตุผลเพียงประการเดียว เป็นห่วงรัชกาลที่ 9 ขอฝากพระราชินี ช่วยอยู่เคียงข้าง ดูแลรัชกาลที่ 9 เนื่องเพราะเราเห็นว่า ในอนาคตการภายภาคหน้า นี้จะสูญสิ้นความรักที่มีให้แก่กัน ประเทศชาติจะพบเจอปัญหาจนแทบจะหาทางออกไม่ได้ และบุคคลเพียงคนเดียวที่จะเป็นจุดหล่อหลอมรวมหัวใจของคนไทย ให้ยังคงรักษาความรักที่มีต่อกันไว้ แล้วพาประเทศชาติพ้นไปจากปัญหานานาประการได้ คือรัชกาลที่ 9 เพราะฉะนั้นเราขอร้อง ขอให้พระราชินีอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจอย่าให้พระองค์เหนื่อยจนเกินไป และขอให้เข้มแข็ง เพื่อผืนแผ่นดินที่เรากอบกู้เอกราชมา ด้วยความรักและห่วงใย ถึงขนาดที่ว่า แม้สวรรคตไปแล้ว วิญญาณก็ยังสิงสถิตอยู่บนผืนแผ่นดินนี้เฝ้าดูลูกหลานที่เติบใหญ่บนผืนแผ่นดินนี้ แผ่นดินที่บรรพบุรุษใช้เลือดและเนื้อรักษาไว้ รุ่งขึ้นเช้า สมเด็จพระราชินี เล่าเรื่องนี้ถวายพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็บอกว่า หม่อมฉันไม่ได้ฝัน ภาพ ของสมเด็จพระนเรศวรที่ใส่ชุดกษัตริย์ออกศึกยังติดตาอยู่เลยพระองค์ หม่อมฉันไม่ได้ฝัน นั่นเป็นแรงบันดาลใจเบื้องต้น ที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชนิพนธ์ทำนองเพลงนี้ พวกเรามีความฝัน มีเป้าหมายชีวิต ที่จะดำเนินไป แม้จะมีทางแยกที่ผิดแผกแตกต่าง แต่ก็ยังมีหัวใจเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน บทเพลงเพลงนี้ คือความฝันของในหลวง ฝันเพื่อผืนแผ่นดินนี้ ขอเชิญนักเรียนใหม่ทุกท่าน นั่งตัวตรง พวกเรา จะร้องเพลงนี้ด้วยกัน
ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปอเกิดของไทย
เตรียมตัวตอบคำถาม ตั้งใจฟัง อาจารย์จะถามคำถาม อรหะเต สัมยักสัมพุทธายะ นะโมสลวาตถาคเต สัมยักสัม พุทเทเป สาธุเอามือลง ฟังนะ คำถามแรก ผู้ที่สวดมนต์บทนี้สวดด้วยความรักใช่หรือไม่ เสียงที่ได้ยิน เมื่อสักครู่นี้เนี่ยท่านที่สวดมนต์บทนี้ให้เราฟังเนี่ยเขาสวดด้วยความรักใช่หรือไม่ รู้สึกไหม บทสวดนี้ชื่อว่า มหากรุณาธารณีสูตร ของพระพุทธศาสนามหายาน บทสวดนี้ สรรเสริญ พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ ว่ามีหัวใจ ดุจพระแม่ธรณีที่พร้อมรับทั้งสิ่งของที่ดีและสกปรกของผู้คนบนผืนแผ่นดินนี้ทั้งหมด ใครคือพระโพธิสัตว์ ฟังดีๆนะ ใครคือพระโพธิสัตว์ มนุษย์คนไหนบนโลกนี้ก็แล้วแต่ ที่ในหัวใจมีความคิดว่าหากข้าพเจ้าทำประโยชน์อะไรให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ได้ยอมตายข้าพเจ้าก็ทำ เกิดมาเพื่อผู้คนบนผืนแผ่นดินนี้ ใครคือพระโพธิสัตว์ คนที่มีความคิดว่า เราไม่ลงนรกใครจะลง คนที่หยิบปืนขึ้นมาแล้วยิงผู้คน คนที่จะทำร้ายผู้คนอีกมากมายถ้าจะต้องมีคนเป็นบาปเพราะได้ทำปาณาติบาตข้าพเจ้าเป็นเอง คนอื่นอย่าเป็น คนที่เสียสละชีวิตของตนเองเพื่อปกป้องผู้อื่น ผู้อื่นไม่กล้าเสียสละข้าพเจ้าเสียสละ หัวใจของพระโพธิสัตว์ ความปรารถนาสูงสุดของพระพุทธศาสนาคือพระนิพพาน พวกท่านไปกันเถิด ข้าพเจ้าขอเป็นสะพาน และจะเดินเข้านิพพานเป็นคนสุดท้าย ระวังหลังให้ เดินเหยียบข้าพเจ้าไป ใครเป็นพระโพธิสัตว์ ในหลวงเรา เรามีพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ที่เป่าประกาศชัดเจนว่าเป็นพระโพธิสัตว์ ตั้งแต่สมเด็จพระมหาธรรมราชาลิไทย พระมหากษัตริย์องค์แรกในประวัติศาสตร์ของสยามประเทศ ที่ทิ้งเครื่องทรงกษัตริย์แล้วเข้าห่มผ้ากาสาวพัสตร์ประกาศให้รับรู้กันทั่วแผ่นดินว่าข้าพเจ้าปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต รัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ บุคคลที่ทำอาชีพเสียสละเพื่อผู้คนทั้งหมด ทำไม อะไร เป็นแรงบันดาลใจให้เขามีความคิดว่าเขาอยากจะเสียสละเพื่อคนอื่น รู้ไหม เพราะเขาเคยอธิษฐานเป็นพระโพธิสัตว์ จึงเป็นแรงผลักดันในหัวใจของเขาที่เกิดความคิดขึ้นมาว่าเขาลำบากได้ เขาอดทนได้ เขาเสียสละได้ เพราะในชาติหนึ่งในวัฏฏะสงสารนี้ เขาเคยอธิษฐานเป็นพระโพธิสัตว์ ในวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์เปิดสามโลกให้ผู้คนเห็น ในวันที่เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในวันที่เราตักบาตรเทโวโรหณะ มนุษย์ในวันนั้นทั้งหมดไม่ว่าจะกี่คนที่เห็นเหตุการณ์นั้นทั้งหมดล้วนปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ บางคน ก็ไปถึงความฝันที่อธิษฐาน บางคน ก็เป็นพระโพธิสัตว์ที่ท้อกำลังใจ แล้วลาที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ พระพุทธศาสนาในโลกนี้ นิกายเถรวาท หีนยานที่อยู่ที่ประเทศไทย ศรีลังกา กัมพูชา พม่า ส่วนมากปรารถนาสาวกภูมิเป็นพระอรหันต์ แต่นิกายมหายานทั้งหมด จีน ทิเบต ภูฏาน เกาหลี ญี่ปุ่น ทั้งหมดปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ พวกท่านทุกคน จะต้องเคยมีภพชาติที่ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ ชาตินี้ จึงคิดทำตนเพื่อส่วนรวมอีกครั้ง อย่าทิ้งหัวใจพระโพธิสัตว์ อย่าทิ้งหัวใจที่เสียสละ ในหลวง เป็นแบบอย่างของพระโพธิสัตว์ที่เรายังเห็นได้บนผืนแผ่นดินนี้ สมควรแก่การรับการกราบไหว้บูชาและความรักจากผู้คนทั้งแผ่นดิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพวกเรา นักเรียนใหม่ครับ รักในหลวงไหม บอกรักได้ไหม อาจารย์จะทำสิ่งที่ง่ายๆ แต่ทำจากหัวใจ นักเรียนใหม่ทุกท่านนั่งสมาธิ ตั้งกายตรง หลับตา เข้าสมาธิ แล้วส่งจิต ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นึกถึงพระองค์ท่าน พระโพธิสัตว์ของพวกเรา ตอบคำถามอาจารย์ มาเป็นตำรวจทำไม อาชีพที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ของพระราชา มาเดินบนเส้นทางนี้ทำไม มีความคิดอันใด ที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ถูกต้อง เพื่อถวายแด่พระราชาและเป็นประโยชน์แก่ผืนแผ่นดินนี้ ท่านจะต้องตอบว่า ท่านมาเป็นตำรวจทำไม ด้วยเหตุผลใด ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ท่านจะต้องบอก ความรักที่ท่านมีอยู่ในหัวใจอย่างเต็มเปี่ยม ต่อพระองค์ท่าน สัจจะปฏิญาณจากหัวใจ ที่จะอุทิศกายนี้ วิญญาณนี้ เพื่อพระราชาที่ปกครองประเทศนี้ ผืนแผ่นดินนี้ บอกรักพระองค์ท่าน บอกเหตุผล ที่ท่านตัดสินใจมาเป็นตำรวจ บอกรักพระองค์ท่าน รู้สึกอย่างไร บอกอย่างนั้น ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ที่เราจัดวางไว้ต่อหน้าพระรัตนตรัย
ข้าพเจ้า ขอ ข้าพเจ้าขอความเคารพแด่พระบรมฉายาลักษณ์ แห่งพระมหากษัตริย์ไทย องค์รัชกาลที่ 9 มารดาของข้าพเจ้า ได้รับปริญญาบัตรจากท่าน เป็นรุ่นสุดท้าย ท่านมีความใฝ่ฝันอันแรงกล้าว่า ท่านจะเป็นราชการที่ดี เพื่อตอบแทนบุญคุณของพระองค์ พ่อของข้าพเจ้า ใฝ่ฝันว่า จะเป็นคนที่ดีแก่สังคม ด้วยอำนาจบุญนี้ ข้าพเจ้า จึงได้มาเกิดเป็นข้าราชการ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญนี้ของพ่อของแม่ของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะตอบแทนบุญคุณนี้ แก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอตั้งสัตย์ ปฏิญาณ ต่อพระบรมฉายาลักษณ์ว่า แต่ตอนนี้ไป ทุกลมหายใจ ทุกชีวิต ข้าพเจ้าขออุทิศเพื่อคนอื่น เพื่อความสุขแก่คนรอบข้าง เพื่อแก่ประชาชนทุกคนที่พระองค์ปรารถนา ที่พระองค์มีความรักอยากให้ทุกคนมีความสุข ข้าพเจ้า จักนำแสงเทียนของท่าน จุดต่อไป ยังคนเหล่านั้น เพื่อเป็นพระราชกุศล และข้าพเจ้า ขออำนวยอวยพรชัย ขอให้ท่าน จงหายจากโรคภัยทุกประการ จงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรคู่คนไทยตลอดไปตราบนานเท่านาน ข้าพเจ้าขอเดชะ
ดิฉันนักเรียนใหม่ ดุษฎี พ่วงพันดี สังกัดหมวด 8 กองร้อยที่ 1 ฝ่ายปกครอง 1 กองบังคับการปกครอง สำหรับแรงบันดาลใจที่จะมาเป็นตำรวจจริงๆ ถ้าให้พูดก็คงไม่มี เพราะไม่ได้ตั้งใจมาเป็นตำรวจ แต่เหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่า อยากดูแลอยากช่วยเหลือ อยากดูแลประชาชนก็คือ หลังจากสอบข้อเขียนเสร็จที่ รามคำแหงใช่ไหมคะ ก็กลับบ้านกับเพื่อน โดนโกงค่ารถ ไปหลายบาทมาก ตอนนั้นรู้สึกเสียใจมากและไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร ก็เลยพูดกับเพื่อนเล่นๆกันสองคนว่าถ้าได้เป็นตำรวจจะจับ คนนี้เป็นคนแรกเลย พอมาถึงวันนี้ ก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาทำหน้าที่ และมีความฝันไว้ตั้งนานแล้วว่าอยากทำอะไรก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ ที่ได้รับใช้ในหลวง เป็นข้าราชการรับใช้แผ่นดิน แล้ววันนี้ความฝันก็ได้เป็นจริง หนูไม่เคยรักในหลวง เพราะว่าเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ไม่เคยรัก เพราะเป็นคนที่สูงส่ง แต่รักเพราะเห็นท่านทำงาน เห็นท่านทำทุกอย่างเพื่อประชาชน จึงรู้สึกรัก ไม่ได้รักเพราะพ่อแม่ หรือปู่ย่าตายายบอกให้รัก แต่รักด้วยหัวใจ รักเพราะเห็นท่านทำเพื่อส่วนรวม และเมื่อมีโอกาสเข้ามาอยู่ทำหน้าที่ตรงจุดนี้ ก็จะขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
วรพุทธเจ้า เอา มโนและศิลกา นพระพุทธิบาทผู้นี้อดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาท ผลพระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย ทรงพระเจริญ